นอนัดก็เสร็จภารกิจครับหนึ่งเที่ยวเทเรียบร้อยสบายใจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนก็ยังเหลือ เสียน้อยนะครับเสียบอยนี่ เจ้ามะนาวนี่ไอแกน เบาปั่นดำหลุดครับ ยุ่งเลยครับรถก็จม
เป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะขัดไม่แน่นแล้ว พอเวลาขัดปุ๊บหลุด ไม่น่าว่ะ
มันหลุดเพราะอะไร
หนักป่ะ
นี่ ตาก็ช่วยเอาหินออกครับ มีแต่น้ำครับ ตกเมื่อวานทั้งคืนที่โรงโม่นะ นี่มันหนักน้ำครับ
เมียผมนั่งมันก็80 โลแล้ว
ฮะ
อ๋อพี่บอยว่ามันหนักกว่า
เมีย เองเท่าไหร่นะ80 โล นัด
เรื่อง
ไม่หนักขนาดนั้นเลยวะนะ
ตอนนั้นไม่ใช่คนนะ
ไอ้รถเราก็เปิดฝาข้างไม่ได้เลยสิ ปัญหา
เออแต่เปิดได้โคเลยนะ
ครับ เนี่ย เขาได้กำไรตรงนี้เลยว่ะน้ำ
ฝนตกนะ ตรงเนี้ยมันเป็นร่องน้ำ ดินเก่ามันแค่นี้เอง
เออใช่ยังไง
คลุกของแท้เลยว่ะหินนี่เนี่ย
ดินผสมหิน
ตันละ 200
ดินผสมหิน
ดินผสมหินเนาะ
ครับ
ตันละ200พอจะได้ไปเที่ยวไหมสิบอยเนี่ย นอนวัดนี่แหละบอย
โอ้ยยิงเด้อยู่นี่
อยู่ไหมรอบนี้นะ
ว่ามาอยู่กับเปลี่ยนแม่ไม่หรอ
นี่
ไปให้แล้ว
เปลี่ยนอะไร
เฮ้ย เปลี่ยนน็อตแล้วเนาะ
ในนี้มีแต่น็อตสั้นเอ้ยนี่ไงน็อตยาว ยาวก็ยาวโหด
มันไม่ได้หลุดน็อตในนั้นเด้อันนั้นมันหลุดน็อตข้างในนู่น
ไอ้น็อตเบอร์17นั่นนะ
น็อตเบอร์21 22หน่อย
บอก แล้วพี่เอาอะไรหมุน
เอาแก้นั่นเลย มันต้องเอาบล็อกแล้วค่อยหมุนเข้าไปข้างในนั้นได้อีก
โอ้โห
รับผิดชอบให้หน่อยดิ
ตราเว้ย
ขาดกระจุย
ตัวที่สองอ่ะ เอามันขึ้นบนอ่ะมีคนหนึ่งลงล่างเลย
ในวัดอยู่ตรงไหนตาผมยังมองไม่เห็นเลยอยู่ข้างในนู่นนะ มีพระกี่องค์
ไม่รู้เหมือนกัน
รถทำไมมันมืดดี
เดี๋ยวพามาดู กระบะรถเสียน้อยกันหน่อยครับนี่ ระแนงนี่3ไม้นะ ฝาข้าง50เสานี่น่าจะประมาณสัก90ครับ เสาสูง90ยุงเยอะมากครับป่ายาง ความกว้างประมาณสัก2 เมตร 10หรือเปล่า หรือว่า2 เมตร 12ประมาณนี้ครับ ไม่น่าเกิน2 เมตร 15สวยดีครับ มันสีอะไรกันแน่ เหมือนดำเลยอยู่เงี้ยเหมือนสีดำเลย เสียรถเสียมันสีอะไรกันแน่
สีทนได้
ฮะ
ไม่รู้ครับ มันสามสีเนี่ยเขียวทอง ม่วง
มองไกลๆเป็นสีดำ
เหมือนดำนะ
เมียผมยังว่ารถนี่มันสีอะไร มองแบบ
<laughs> นอนนัดว่าสีดำไหม
คล้ายๆอ่ะ
เนาะ
ดูข้างหลังนี่มันออกม่วงๆ
มันออกดำๆเลยเนี่ย
แล้วพอ เรือมันนั่งง่ายแบบ
มันต้องอยู่เจอแสง
ดำๆ
อันนี้มันอยู่ในร่มไง มันต้องเจอแสงหรือเปล่า
เนี่ยดำเลย
เนี่ย
แค่ดูอย่างนี้พอตลิเลย
น้ำปีเลย ดู เอารอบนี้จะหลุดไหม
ถ้าหลุดก็ลากขึ้นไปเลย
อู้ลากดิฟ
โอ้ยนัด เอ็งว่าไหวไหมนี่ถ้าลากดิบๆเนี่ยคันนี้ไหวไหม
ไม่รู้แล้ว
น่าจะไหวนะ240เท่ากัน กับรถนอนนัด
กลัวแต่มัน
อยู่บนคอนกรีตด้วยน่าจะไหวอยู่นะ
ขาด
โอ้ยแบตคอย หลุดอีกไหม
ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ
น้ำมันมันขาดด้วยแหละมันเอียงด้วย โอ้ยนัดไม่ได้ดึงฝาท้ายออกไหม ต้องวางใหม่นะเนี่ย
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยว ไป
ลากเลยบ้างพี่
วางก่อน เดี๋ยวดึงฝาท้ายออกก่อน หินยังเยอะเลยหนูข้างหน้าน่ะ ไม่ขึ้นหรอกว่ะ
ลาก
ฮะ
ลากขึ้นไปก่อนไหม
เดี๋ยวอ้าฝาท้ายก่อน หินมันไม่ออกเพราะมันติดฝาท้ายอยู่
เอา
เอาพอยก
เอาเร็วเมื่อยเหรอ
โอ้ พอแล้ว ตาโกยลงฝั่งโน้นหน่อยวะ เออ นั่นแหละ จะไหวไหมเนี่ย
มาไฮดรอลิกมันหมดแล้ว มาไฮดรอลิกมันหมดแล้ว
ถ้ารถมันตรงอ่ะมันยกได้อยู่อันนี้มันเอียงไงครับเอาวางไว้ ต้องลากแล้วแหละ
ก่อนเลย
อู้ น่าจะไหวอยู่ครับ ต้องค่อยๆวางครับวางแรงไม่ได้ครับ
วานนี่คือเด้าวันตอนนี้ มันไม่เอียงหรอกมันไม่เอียง ถ้ามันเอียงมันก็เด้าอย่างนี้เลยถ้าน้ำมันมันขาด อันนี้ไม่ใช่น้ำมันไฮดรอลิกเลยไฮดรอลิกไหม เอามันหมดขาด
สดเด็ด2 วันแล้ว เมื่อวานเกือบกินกำแพง
ฮะ
<laughs>
อะไรนะ
เมื่อวานจะกินกำแพง
ว่าไงเนาะ เมื่อวานก็เจอของแท้
กำแพงอ่ะ โอ้ยยุงมีแต่ยุงลายเลยวะ
ขนาดเย็น
ไปเสียน้อย
อะไรนะ
ยันท่อพอดีเลยอะ
เอาไปเกียร์ไหม แล้ว
พอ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 
ขึ้นได้ปะ
<laughs> รถแรงรถแรง ถอยมาก่อน ไอ้บอยก็ยับหน้าก็ได้ตัว
ดำเลยที
ไม่เดี๋ยวถอยมานิดนึง ถอยกบหลุมนี่แหละมา มา ถอยเอาตูดไปนี่หน่อย เออ เดี่ยงมานี่หน่อย บอยเอ็งเอาหัวไปนู่นน่ะแล้วตูดมานี่น่ะ พอแล้วก็หักมาเลย หักหมดเลยล้อหักหมดเลย มา มันเลิกยุบแล้วมันไม่หนักแล้ว อีก อีกพอ เอาไม่ใช่หลุดอีกแล้วบ่ หลุดอีกแล้วอ่ะ โอ้ ไม่มันหลุดง่ายแต่ว่า
เป็น ลิ้มมันรอง
สาเหตุที่มันหลุดครับ นี่
นี่ ลิ้มมันจะรองอยู่อย่างนี้ เนี่ย ลิ้มอยู่นี่
นี่ไงร่องริม
นั่นแหละ แล้วลิ้มนี่มันแตกไง เนี่ย เลยหลุด
ทำไงจะอยู่อ่ะทีนี้
ซื้อริมมาเนี่ยต้องไปซื้อริมเนี่ยมาใส่
แก้ปัญหาให้มันยกได้ก่อนไหม เสียบเข้าไปใหม่มันอยู่ไหม
ไม่รู้มันอยู่หรือเปล่า กลับด้านดูได้ปะ เอาฝั่งนี้ลองลงบ้าง
มันเป็นริมยาวไหมเหรอ
ไม่ก็ใช่ริมยาวริมมันแบบนี้แหละก็นี่มันแตกครึ่งเห็นไหมนี่ เนี่ย
ไม่ใช่มันต่อกันวะ
ไม่ใช่ริมไม่ได้ต่อกัน อยู่อย่างนี้
เอากาวตาช้างมาหยอด <laughs> ใส่เข้าไปใหม่
น็อตนะเอาน็อตตอกเข้าใหม่นะ
เก็บถอดเลย
เอา ใส่เข้าไปใหม่ครับให้แต่มันยกได้ก่อน
เราจะมาเอาจากนี้คือ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อน
แรงตรงนั้นแหละ ทำได้ขึ้น
เอาลองใหม่ บาริงดิ หลุดอีกไหม โอ้หยาบแต่ บ้านสโรยเนาะนั่น
พี่ต้องไปซื้อมาเต้นสักสองลังนั่นเลย
นี่ เสียบสองลังเลยอ่ะ ว้า
สักสองขวดใหญ่อย่างนี้ก็ได้
เนาะ
เป็นที่ร้อน ที่แรงก็
เฮ้ย ไม่กดคันเร่งเนาะ แน่ดักเกียร์ถอย <laughs> กดคันเร่งด้วย ภาวนาอย่าให้หลุดครับ
อันนี้หลุดมากเลย
ฮะ เอ็งจับไว้ได้ไหมนัด
น็อตอันนี้หลุด
ฮะ
เนี่ยน็อตอันนี้
ไหน
นี่ไง มัน หลุดเยอะขนาดนี้
ไม่ไอ้มันใส่ไม่หมดหรือเปล่า
ลอยลงมาก่อน
โอ้อะไรอีกลอกดิ
มานี่มานี่ มีหยังให้เบิ้ง
หลุดอีกแล้วจะได้สองเที่ยวไหมเนี่ยวันนี้ ลองไหม เมื่อกี้น็อตไอ้ ยิงเกียร์ฝากหลุด โอ้ยหลุดอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันรูด
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมันรูดกันยังวะ
บาเตีย มันรูดไหม เดี๋ยวต้องไปซื้อริมมาใส่ใหม่ครับเดี๋ยวให้ เสียน้อยเทก่อน ต้องไปซื้อริมมาใส่ครับไม่งั้นไม่ได้ครับ เฮ้ยฟิล์มนี่มองเห็นคนขับเลยไหม ระวังเด้อเสียน้อย เอ้ย ตรงพระยืนนั่นแหละ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอาดำเลย โอ้เดี๋ยวต้องไปซื้ออะไรก่อน จอยอ เอาไป เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปซื้อ อะไรก่อน ไป เนี่ยหัวกับกระบะสีมันไม่ตรงกันนะ เดี๋ยวพา บอย เอ็งถอยนั่นมา มันต้องเทียบริมเด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับสวัสดีครับผม